ตื่นตื่นเช้ามากับอากาศหนาวๆมานั่งเล่นกับลูกชาย อืมอืม หนาวบ่ลูก แปดเดือนกว่าแล้วครับตัวนี้ตัวนี้แปดเดือนกว่าแล้ว แปดกว่าแล้ว เราบ่ช่วยหน้า บ่ช่วยหน้า ช่วยโพด อืม อืมอืม อืม เรื่องดื้อเงินนี่บ่ต้องห่วง ขี้อ้อนก็บ่สุดอยู่หั่น ชื่อปูชื่อปูเป้ ผมชื่อปูเป้ครับ บ่ต้องกัดลูกบ่ต้องกัด คนบ่ดีก็ต้องยืนแบบดีๆจ้ะ เป็นสมบัติผู้ดีสิมากัดหน้ากัดหลังเขาเอิ้นลิงเด้ อืม บ่อยู่ซื่อๆดอกมัน <laughs> มันน่ะเหยียดขี้คร้านพร้อม อ่า